อัปเดตนะคะ ความเคลื่อนไหวประจำวันสักนิดนึงแล้วกันค่ะ ว่าวันนี้นะคะมีอะไรกันบ้างเนาะก็ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะคะ ทาง วาย จี เองก็ออกมาประกาศนะคะ เกี่ยวกับการ comeback ของสาวๆ blackpink นะคะ แน่นอนค่ะว่าที่แปลกใจก็คือมีการพูดถึงนะคะ การที่จะปล่อยโซโล่ของโรเซ่นะคะ ถัดจากอัลบั้มเต็มนะของการ comeback ของสาวๆ blackpink นะคะ เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นการปล่อยโซโล่ของโรเซ่นะคะ น่าจะในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ แถมบอกว่าจะไม่ปล่อยแค่เพลงเดียวนะคะ แต่จะปล่อยมาเป็นคล้ายๆกับมินิอัลบั้มด้วยนะคะ คือปล่อยมาหลายเพลงนั่นเองค่ะ แล้วค่อยตามมาด้วยนะคะ เพลงโซโล่ของลิซ่านะคะ ซึ่งตอนนี้เห็นว่าทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังทำโซโล่ของพี่ซูอยู่นะคะ ค่ะ ก็รอดูค่ะว่าเขาจะปล่อยจริงหรือเปล่านะคะ ส่วนแน่นอนค่ะ พอตกช่วงเย็นนะคะ โรเซ่เองนะคะ ก็มีการมาโปรโมทนะคะ ให้กับบังเกดัมค่ะ สมาชิกวงเทเชอร์นะคะ ที่กำลังจะปล่อยโซโล่นะคะ ในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ค่ะ ก็ต้องบอกนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็มีการไปร้องเพลงนะคะ แล้วก็ช่วยโปรโมทบังเยดัมด้วยนะคะ ก็งานนี้ค่ะเรียกว่าดันกันเต็มที่เลยนะคะ ส่วนทางด้านพี่ซูเองค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยมีการมาใน Channel Plus เหมือนกันนะ แล้วก็ตอนนี้มีคนแปลมาแล้วนะคะ แอดขอเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ พี่ซูก็บอกว่าเอ่อตอนนี้นะคะ ฉันอยากจะทำให้ Blink ของพวกเรานะคะ มีความสุขมากขึ้นนะคะ ก็เดือนมิถุนายนนะ ก็คือเดือนนี้เนี่ยแหละ ก็บอกว่าเรานะคะจะหัวเราะไปด้วยกันให้มากขึ้น ฉันหวังว่าเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่พวกเราสามารถใช้เวลาแล้วก็ยิ้มด้วยกันได้มากขึ้นนะคะ ห้ามป่วยนะคะ แล้วก็ให้กินวิตามินด้วยนะ พวกคุณนะคะ ให้ดูแลสุขภาพค่ะ แล้วก็รักพวกคุณทุกคนนะคะ พี่ซูก็แอบย่องมาใน Channel Plus นิดนึงนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นภาพนะคะ ต้องบอกว่าเป็นภาพของเจนนี่นะ แอดไม่แน่ใจค่ะว่าเป็น ภาพถ่ายนานแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าเอ่อเพิ่งจะเห็นนะคะ ก็เป็นภาพที่เธอค่ะไปทานข้าวกับชาฮีนะคะ ซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทของเธอนะ แอดก็เลยเอามาฝากด้วยนะคะ และในส่วนของน้องลิซ่า blackpink นะคะ วันนี้ค่ะทาง Moonshot Official นะคะ มีการเปลี่ยนหน้าปก Facebook ของเขานะคะ อย่างเป็นทางการค่ะ ก็มีการเปลี่ยนเป็นภาพภาพนี้นะคะ แหมก็สวยจริงๆค่ะ รวมถึงนะคะ ภาพภาพนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นภาพที่มีแฟน edit นะ ต้องบอกว่าแหมเห็นแล้วก็เซ็กซี่ปนเท่นะคะ เห็นแล้วก็สวยดีค่ะ เลยเอามาฝากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ทางช่องเรามีช่องสำรองแล้ว อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า